ค่ะ ต่อไปนะคะเด็กๆ ให้เด็กๆหยิบใบงานใบนี้ขึ้นมาเลยค่ะ ใบงานหน่วยที่ 12 จังหวัดของฉันนะคะ เรื่องที่ 5 ประเพณีและสินค้าพื้นเมืองนะคะ ก่อนจะไปทำใบงานมาฟังคำสั่งกันก่อนนะคะเด็กๆ เด็กๆเลือกอักษร A ถึง F นะคะ ที่อยู่ในภาพสินค้าพื้นเมือง มาลงในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ ของผังต้นไม้ให้ถูกประเภทนะคะอันนี้คือการแยกประเภทนะคะ ทีนี้มาดูการแยกประเภท มีอะไรบ้างที่เขาให้แยกนะคะ สินค้าพื้นเมืองมี อาหารนะคะ เครื่องแต่งกาย ของใช้นะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะเราจะมาช่วยกันแยกประเภทของสินค้ากันเลยค่ะ เราจะมาดูหมวดแรกอาหารนะคะ เด็กๆลองมองภาพข้างล่างสิคะ อาหาร มีอะไรบ้าง ทุเรียนนะคะ ทุเรียนนะคะ อักษรตัวอะไรคะ B เราเขียนตัว B ลงมาก่อนเลยค่ะ ต่อไปนะคะ มีอะไรอีกเอ่ยที่อยู่ในประเภทอาหารคะ มังคุดนะคะ มังคุดตัวอักษรตัวอะไรคะ ตัว F นะคะเราเขียนตัว F ลงไปที่ช่องสี่เหลี่ยมในหมวดอาหารเลยนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะเด็กๆ เราจะมาดูเครื่องแต่งกายนะคะ เครื่องแต่งกายนะคะ มีอะไรบ้าง เด็กดูที่ภาพเลยค่ะ มีอะไรบ้างเอ่ย เป็นเครื่องแต่งกายนะคะ เสื้อ ถูกต้องค่ะ เสื้อนั่นเองนะคะ เสื้อตัวอักษรตัวอะไรคะ ตัว A นะคะเด็กๆก็เขียนตัว A ลงไปที่หมวดเครื่องแต่งกายได้เลยนะคะ มีอะไรอีกไหม ถูกต้อง หมวกนั่นเองนะคะ หมวกก็คือเครื่องแต่งกายนะคะ หมวกนะคะ อักษรที่ ใช้แทนหมวกคือตัวอะไรคะ E นะคะ ให้เด็กๆเขียนตัว E ลงไปที่ช่องเครื่องแต่งกายได้เลยนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะเด็กๆเราจะมาดูหมวดของใช้กันนะคะ เด็กๆดูที่ภาพสิคะ ของใช้มีอะไรบ้างนะคะ ภาพแรกเห็นไหมคะ ตะกร้านะคะ ตะกร้าเป็นของใช้นะคะ ตัวอักษรที่เขียนแทนตะกร้าคืออะไรคะ ตัวอะไร ตัว C นะคะ เด็กๆก็เขียนตัว C ลงไปในช่องสี่เหลี่ยมเลยค่ะ ต่อไปนะคะ มีอะไรอีกไหม หมอนนะคะ เห็นไหม เห็นรูปหมอนไหมคะ หมอนคือของใช้นะคะ ทีนี้หมอนอักษรที่ใช้แทนหมอนคือตัว D นะคะ เด็กๆก็เขียนตัว D ลงไปเลยค่ะ เมื่อเด็กๆเขียนเสร็จแล้วทำงานเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมเขียนชื่อนะคะ เขียนชื่อมาให้ด้วยนะคะ ลงมือทำกันเลยค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ ให้เด็กๆหยิบใบงานใบที่2ขึ้นมาเลยค่ะ ใบนี้นะคะ เราไปฟังคำสั่งกันเลยค่ะ ให้เด็กๆโยงเส้นจับคู่ จำนวนประชากรในแต่ละจังหวัด แล้วเขียนเรียงลำดับ 61 ถึง 70 นั่นเองนะคะ ทีนี้ ก่อนเราจะมาโยงเส้น เราจะไปเขียนตัวเลขลงไปก่อนเนาะด้านล่างเห็นไหมคะ โดยเริ่มจากเลข 61 61 แล้วอะไรคะ 62 62 63 64 65 66 67 68 69 และ 70 นะคะ ให้เด็กๆเขียนตัวเลขลงไปในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ ตั้งแต่ 61 ถึง 70 เลยนะคะลงมือเขียนเลยค่ะ ต่อไปนะคะ ให้เด็กๆโยงเส้นจับคู่นะคะ เลขจำนวนประชากรในแต่ละจังหวัดนะคะ โยงเส้นจับคู่เลข อาราบิกกับเลขไทยนะคะ อย่างเช่น 61 ก็โยงไปหา 61 ไทยนะคะ โยงเลยค่ะ ต่อไป 62 62 ไทยอยู่ไหนคะ โยงไปเลยค่ะ 63 63 ไทยอยู่ไหนคะ โยงไป นะคะ 64 เลข 64 ไทยอยู่ไหนคะ โยงไปเลยค่ะ 65 65 ไทยอยู่ไหน โยงไปเลยค่ะ 66 นะคะ หาเลข 66 ไทยแล้วโยงไปนะคะ 67 โยงไปหา 67 ไทยค่ะ 68 ก็โยงไปหา 68 ไทยนะคะ 69 โยงไปหา 69 ไทยค่ะ และ 70 ก็โยงไปหาเลข 70 ไทยนั่นเองนะคะ ลงมือทำเลยค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ ให้เด็กๆหยิบใบงานศิลปะสร้างสรรค์ขึ้นมาเลยค่ะ ใบนี้นะคะ มาฟังคำสั่งกันเลยค่ะ ให้เด็กๆนำเศษผ้าพื้นเมืองที่มีในจังหวัดของตนเอง ติดลงในกระดาษแข็งนะคะ แล้วประกอบเป็นซองใส่ของให้สวยงามนะคะมาดูขั้นที่1ค่ะ ขั้นที่1ตัดกระดาษแข็งนะคะ ตามลักษณะที่ เขากำหนดมาให้นะคะ ขั้นที่2ติดเศษผ้าพื้นเมืองนะคะ ทากาวติดเศษผ้าพื้นเมืองลงไปที่ด้าน A นะคะ ขั้นตอนที่3ประกอบเป็นกระเป๋านะคะ พับด้าน B แต่ละส่วนเลยนะคะ ต่อไปขั้นตอนที่4พับอีกครั้งทากาวที่ขอบกระดาษจะได้กระเป๋าผ้าไทยนะคะ เมื่อทำเสร็จแล้วนะคะ ด้านล่างเห็นไหมคะ เขาให้เด็กๆจดบันทึกนะคะ เด็กเขียนเองนะคะ หรือผู้ปกครองช่วย บันทึกนะคะ กระเป๋าใบนี้ฉันจะใช้ใส่ เด็กๆจะนำกระเป๋าใบนี้ไปใช้ใส่อะไรคะ ให้ผู้ปกครองช่วยเด็กๆได้เลยนะคะ เมื่อทำเสร็จแล้วอย่าลืมเขียนชื่อที่ผลงานมาด้วยนะคะ ลงมือทำกันเลยค่ะ